สวัสดีค่ะ พบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในย่านของบางนาตราดค่ะ กับคอนโดมิเนียม Lumpini Mega City บางนาค่ะ ซึ่งคอนโดแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมในใจหลาย ๆ ท่านที่อยากจะได้นะคะ คอนโดที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย อยู่ในย่านของบางนาค่ะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเช่น Central Bangna หรือจะเป็น MEGA Bangna นั่นเองค่ะ และก็ยังมีนะคะเทสโก้โลตัสบิ๊กซีและแมคโครในละแวกนี้อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ พูดถึงสถานที่ด้านในโครงการกันบ้างนะคะ ที่นี่นะคะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีสวนหย่อมนะคะ มีสนามเด็กเล่นค่ะ มีสระว่ายน้ำ และก็มีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลย ส่วนด้านบนห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านในอาคารแล้วนะคะสำหรับห้องที่โบจะพาไปชมกันค่ะ อยู่ที่อาคาร C ค่ะ ชั้น สิบเอ็ด นะคะ ห้องเลขที่ แปดสิบทับสองสี่หก ค่ะ ในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมห้องที่โบพามาชมกันห้องนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีพื้นที่ขนาดพอเหมาะเลยค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง ตารางเมตรค่ะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัวนะคะ และ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ อย่างบริเวณที่โบอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งคุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นโซฟาขนาดใหญ่ได้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบนั่งอ่านหนังสือชอบทำงาน ก็สามารถนะคะ วางเป็นโต๊ะทำงานตรงมุมนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆห้องนะคะ ซึ่งมุมนี้นะคะ นอกจากเป็นห้องนั่งเล่นแล้วค่ะ เขาจะเชื่อมต่อไปอีกหนึ่งห้อง ซึ่งเป็นห้องนอน มีการแยกพื้นที่การใช้งานอย่างชัดเจนค่ะ เดี๋ยวตามไปดูห้องนอนกันค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้เลย เป็นขนาด หก ฟุตได้นะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อห้องนอนตรงนี้ค่ะ เขาจะมีเป็นประตูบานใหญ่ๆ เป็นประตูกระจกนะคะ อย่างที่โบบอกว่าสามารถแยกพื้นที่การใช้งานได้อย่างชัดเจนค่ะ และที่สำคัญเลยห้องนี้มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีและมุมห้องนอนค่ะ จะติดกับในส่วนของหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ให้คุณสามารถรับลมธรรมชาติแล้วก็วิวจากคอนโดได้อีกด้วยค่ะ ถัดจากห้องนอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องครัวกันบ้างค่ะ ห้องครัวนะคะจะอยู่อีกหนึ่งฝั่งของตัวห้องนะคะ ตรงนี้เราจะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ครัวให้อย่างครบครันเลยค่ะ สามารถทำครัวที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ และก็ยังมีพื้นที่ว่างอีกหนึ่งมุมค่ะ ที่คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ได้ และที่สำคัญค่ะ ครัวตรงนี้กว้างนะคะ และก็ติดในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงค่ะ ซึ่งคุณสามารถนะคะทำพื้นที่ระเบียงตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้าง จะวางเครื่องซักผ้านะคะ จะซักผ้าตรงนี้หรือว่าตากผ้าตรงนี้ก็มีมุมให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างเป็นประโยชน์เลยค่ะ และก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ด้านในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งในการใช้งานค่ะ แยกเป็นพื้นที่ห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง Lumpini Mega City บางนา เริ่มต้นที่หน้า Central Bangna ขับตรงไปประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องนี้ที่โบพาไปชมกันนะคะสำหรับท่านไหนที่ถูกใจอยากจะเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมที่นี่ Lumpini Mega City ค่ะ สามารถติดต่อเข้าเราได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากห้องคอนโดมิเนียมที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วน อี พี หน้าเราจะพาไปชมคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านที่ไหนติดตามกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ